ครับก็ขอสวัสดีครับผมครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู น้ำมาจากฝั่งทางโคราชครับมาท่วมที่อำเภอ ชุมพวงครับ อรอบ แม่น้ำมูลครับ ข้าวกำลังเก็บเกี่ยวกันครับทีนี้น้ำมาทีเดียวมันก็ ครับ จะเห็นได้ว่าน้ำนะครับท่วมข้าวนะครับ หลายพันไร่นะครับ เป็นหมื่นไร่เดี๋ยวผมคิดว่านะครับตอนนี้ ก็ไม่น่ามาตอนนี้นะครับก็ ชาวนาก็หวังได้ข้าวกันนะครับ แต่ก็ มาเจอวิกฤตน้ำ หลากมาจากเขื่อน ทางโคราชครับ ครับก็ มาดูครับข้าวก็บางส่วนก็เก็บเกี่ยว ขึ้นมาได้นะครับตอนนี้ เนี่ย ทำให้ข้าวที่กำลังเก็บเกี่ยวนะครับ สูญเสียเป็นจำนวนเป็นจำนวนมากนะครับเนาะ ก็สงสารชาวไร่ชาวนาครับเวลาเก็บเกี่ยวก็ มาโดนน้ำท่วมอย่างนี้ก็มันก็ หดหู่ใจนะครับ บางคนก็ลุยน้ำไปนะนู่นไกลๆครับเห็นไหม ลุยลุยน้ำไป ไปเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ เพราะว่าผลผลิตมันแก่เต็มที่แล้วทีนี้ อยู่ไกลๆมองไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะจมน้ำข้าว จะจมน้ำนะครับ ปกติข้าวแถวนี้สวยมากนะครับ พอน้ำมาเก็บเกี่ยวไม่ทันนะครับ เป็น เหมือนทะเลเลยนะครับ นี่อยู่ที่อำเภอพิกัดชุมพวงนะครับ ข้ามมาทางทางฝั่งอำเภอประทายนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เห็นใจชาวนาเหมือนกันนะครับ เวลาทำนาก็ไม่มีน้ำ พอทำเสร็จข้าวจะได้เกี่ยวก็ ดันน้ำท่วมอีกนะครับ ราคาข้าวก็ ต่ำเศรษฐกิจก็ทรุดนะครับ เอาความแน่นอนไม่ได้นะครับเนาะ ครับ ก็น่าเห็นใจนะครับ ก็วิกฤตครั้งนี้ก็ใหญ่หลวงเหมือนกันครับสำหรับชาวนาครับ แถมซ้ำข้าวยังราคาถูกอีก ก็เห็นใจมากๆนะครับ ครับขอบคุณมากครับผม ครับก็ขอสวัสดีครับผมครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู น้ำครับ ที่มาจากฝั่งทางโคราชครับมาท่วมที่อำเภอ ชุมพวงครับ ก็ทำให้ ข้าวหลายพันไร่นะครับก็คงจะ เป็นหมื่นหมื่นไร่นะครับแถวนี้ รอบ แม่น้ำมูลครับ ข้าวกำลังเก็บเกี่ยวกันครับทีนี้น้ำมาทีเดียวมันก็ ครับ จะเห็นได้ว่าน้ำนะครับท่วมข้าวนะครับ หลายพันไร่นะครับ เป็นหมื่นไร่เดี๋ยวผมคิดว่านะครับตอนนี้ ก็ไม่น่ามาตอนนี้นะครับก็ ชาวนาก็หวังได้ข้าวกันนะครับ แต่ก็ มาเจอวิกฤตน้ำ หลากมาจากเขื่อน ทางโคราชครับ ครับก็ มาดูครับข้าวก็บางส่วนก็เก็บเกี่ยว ขึ้นมาได้นะครับตอนนี้ เนี่ย ทำให้ข้าวที่กำลังเก็บเกี่ยวนะครับ สูญเสียเป็นจำนวนเป็นจำนวนมากนะครับเนาะ ก็สงสารชาวไร่ชาวนาครับเวลาเก็บเกี่ยวก็ มาโดนน้ำท่วมอย่างนี้ก็มันก็ หดหู่ใจนะครับ บางคนก็ลุยน้ำไปนะนู่นไกลๆครับเห็นไหม ลุยลุยน้ำไป ไปเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ เพราะว่าผลผลิตมันแก่เต็มที่แล้วทีนี้ อยู่ไกลๆมองไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะจมน้ำข้าว จะจมน้ำนะครับ ปกติข้าวแถวนี้สวยมากนะครับ พอน้ำมาเก็บเกี่ยวไม่ทันนะครับ นะครับ เวลาทำนาก็ไม่มีน้ำ พอทำเสร็จข้าวจะได้เกี่ยวก็ ดันน้ำท่วมอีกนะครับ ราคาข้าวก็ ต่ำเศรษฐกิจก็ทรุดนะครับ เอาความแน่นอนไม่ได้นะครับเนาะ อันนี้ก็ชาวบ้านหนีขึ้นมาส่วนหนึ่งนะครับ ครับ ก็น่าเห็นใจนะครับ ก็วิกฤตครั้งนี้ก็ใหญ่หลวงเหมือนกันครับสำหรับชาวนาครับ แถมซ้ำข้าวยังราคาถูกอีก ก็เห็นใจมากๆนะครับ ครับขอบคุณมากครับผม
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม
เป็น
ขอบคุณครับ